สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงครึ่งปีหลังพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดกันนี้นะครับว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นในครึ่งปีหลังนี้จะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรบ้างสิ่งใดที่ควรจะต้องระมัดระวังสิ่งใดที่ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีและเป็นจังหวะที่ดีในชีวิตของชาวลัคนาราศีพิจิกกันนะครับโดยภาพรวมแล้วชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงครึ่งปีหลังนี้คุณจะมีโอกาสที่จะขยับขยายแบบค่อยเป็นค่อยไปแต่ก็จะมีเงินมีทองไว้ใช้จับจ่ายสนุกสนานดังที่คนทั่วไปจะต้องอิจฉาคุณเลยทีเดียวสำหรับในเรื่องของการงานคุณอาจจะต้องมีความเหนื่อยล้าหรือมุ่งมั่นให้มากเพียงพอการงานของคุณนั้นก็จะประสบความสำเร็จได้โดยที่คุณนั้นสามารถควบคุมอารมณ์ตัวคุณเองอยู่ได้สักแค่ไหนเราจะมาดูในเรื่องของวาสนาตัวตนของชาวลัคนาราศีธนูในช่วงครึ่งปีหลังนี้ก่อนนะครับว่าในช่วงครึ่งปีหลังนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นได้ไพ่กุมารทองหมายความว่าคุณยังทำตัวเป็นเด็กยังไม่มีแก่นสารหรืออาจจะยังไม่ค่อยจริงจังกับอะไรมากนักแต่ในช่วงจังหวะเวลานี้ครึ่งปีหลังคุณยังมีเงินจับจ่ายใช้สอยได้เป็นอย่างดีคุณมีโอกาสที่จะมีบุตรอย่างที่คุณนั้นตั้งอกตั้งใจก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันคุณได้ไพ่กุมารทองในลักษณะของบุญวาสนาและตัวตนของคุณนั้นคุณจะสามารถรับรู้ได้เลยว่าต่อให้คุณนั้นยากลำบากแค่ไหนเกี่ยวกับการหาเงินแต่คุณก็ยังมีเงินที่เข้ามาเป็นระยะระยะและยังมีความสนุกสนานอยู่กับชีวิตก็บ่งบอกได้ว่าคุณนั้นยังมีสิ่งดีๆกับความคิดของคุณหรือช่องทางของคุณได้เป็นอย่างดีเพียงแค่ว่าในเรื่องของการเงินสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงจังหวะเวลานี้คุณยังจะต้องเป็นคนที่รับมือให้อยู่กับตัวเองเพราะตัวตนคุณนั้นคุณค่อนข้างที่จะคนอารมณ์ร้อนหรือเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นอาจจะต้องใช้เงินไปกับเรื่องเก่าๆหรือปัญหาเก่าๆที่เกิดขึ้นซึ่งจะทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นเกิดความเครียดได้เลยทีเดียวอาจจะมีปัญหาเรื่องบ้านช่องอาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะหรือว่างบบานปลายหรือสิ่งที่อยากจะทำก็ค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคมากเหลือเกินเนื่องจากว่าได้ไพ่ไกรทองปราบชาละวันหมายถึงว่าคุณจะมีคนรอบกัดคุณจะมีคนคิดไม่ดีคุณจะอาจจะมีปัญหาเรื่องการทำงานซึ่งอาจจะมีปัญหามากมายมหาศาลที่เข้ามาหาตัวคุณแต่ขอให้คุณนั้นมีความตั้งอกตั้งใจให้ดียังมีผู้หลักผู้ใหญ่ขอให้การสนับสนุนคุณอยู่อย่างแน่นอนเพราะเนื่องจากชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นอาจจะต้องรับภาระหรือเหน็ดเหนื่อยไปกับบางสิ่งบางอย่างที่ตัวเองแบกรับภาระเอาไว้แต่ญาติพี่น้องหรือผู้บังคับบัญชาก็ยังให้โอกาสที่ดียังมีสิ่งดีๆยังมีโปรเจกต์ที่ดีหรือยังมีหน้างานดีๆให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงจังหวะเวลานี้ในช่วงจังหวะเวลานี้เพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องนั้นค่อนข้างที่จะแจ่มใสเลยทีเดียวเนื่องจากว่าได้ท้าวเวสสุวรรณหมายความว่าสิ่งที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหากระทบกระทั่งกันบ้างหรืออาจจะไม่ค่อยเห็นลงรอยกันในบางสิ่งบางอย่างอาจจะเกิดความขัดแย้งกันก็ได้แต่ความสำเร็จนั้นจะเป็นตัวบ่งชี้ว่าใครคิดผิดคิดถูกแล้วในระยะเวลาดังกล่าวชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นก็มีโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองในเรื่องของบุตรบริวารนั้นอาจจะ ต้องเตือนชาวลัคนาราศีพิจิกว่าอย่าใช้อารมณ์ในการปกครองเพราะมีแนวโน้มว่าคุณจะใช้อารมณ์ในการปกครองมากกว่าเหตุผลอาจจะส่งผลเสียให้กับตัวบริวารเองหรือตัวคุณนั้นอาจจะต้องพยายามสงบสติอารมณ์อย่าว่าลูกน้องเกินความเป็นจริงโดยชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์อย่าใช้อารมณ์มากเกินไปหรือถ้าหากทำอะไรเกินเหนือเหตุผลก็จะเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องและมันจะเป็นสิ่งที่ชาวลัคนาราศีตุลนั้นตัดสินใจผิดครั้งหนึ่งในชีวิตเลยทีเดียวสำหรับปัญหาอุปสรรคเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าในช่วงครึ่งปีหลังนี้คุณจะมีอารมณ์เหวี่ยงขึ้นขึ้นลงลงมีความใจร้อนตามปัญหาในเรื่องของอุปสรรคที่ชาวลัคนาราศีพิจิกได้ไพ่พระพายอาจจะมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาการตัดสินใจเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาปัญหาอุปสรรคจะไม่ได้รับการแก้ไขหรือใจเย็นมากเพียงพออาจจะทำให้ตลาดยิ่งซบเซาเกี่ยวกับเรื่องของการงานและการเงินสำหรับคู่ครองนั้นในช่วงจังหวะเวลานี้ชาวลัคนาราศีพิจิกอาจจะยังอยู่เฉยๆน่าจะดีกว่าจะต้องเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่หรือจะต้องเจอคนที่รู้สึกว่าพูดคุยกันได้มีแนวทางที่ดีต่อกันซึ่งอาจจะดูเป็นผู้ใหญ่หน่อยแต่อาจจะทำให้ตัวคุณนั้นมีหลักการมากยิ่งขึ้นคุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของกล้ามเนื้ออ่อนแรงในเรื่องของอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงจังหวะเวลานี้จึงอยากจะให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างต้องค่อยๆดูแลซึ่งกันและกันต้องค่อยๆตรวจสอบหรือผิดสังเกตซึ่งกันและกันแล้วมาดูแลได้ทันนั่นเองสำหรับความสุขความสมหวังของชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงนี้ก็คงเป็นเรื่องของการที่ตัวเองนั้นอาจจะอยากปลดเกษียณอาจจะลงทุนในวิธีการใหม่ๆซึ่งเขาก็สามารถที่จะทำด้วยตัวเองและทำตามในสิ่งที่ตัวเองคิดและปรารถนาเอาไว้ตั้งแต่แรกในส่วนของลาภยศชื่อเสียงเกียรติยศความสำเร็จชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นจะมีคนคอยให้คำปรึกษาเกี่ยวกับบาปบุญคุณโทษซึ่งจะทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกได้พบกับความสุขและจะทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นควรที่จะเข้าหาผู้ใหญ่ปรึกษาผู้ใหญ่อาจจะได้รับคำตอบดีๆจากอาจารย์ท่านเหล่านี้ดังนั้นพอที่จะสรุปได้ว่าความสำเร็จของคุณนั้นอาจจะได้ความร่วมไม้ร่วมมือจากผู้บังคับบัญชากับหัวหน้างานหรือทำงานกันเป็นทีมนั่นเองซึ่งจะต้องทำให้งานของคุณนั้นออกมาสำเร็จได้อย่างดีเยี่ยมดังนั้นในช่วงจังหวะเวลานี้อย่าพยายามแก้ไขปัญหาคนเดียวคุณควรจะมีคำปรึกษาที่มีประสบการณ์ได้รับการยอมรับจากผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งหากคุณทำได้หากคุณสามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จการยอมรับจากผู้หลักผู้ใหญ่อย่างแน่นอนชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงครึ่งปีหลังนี้ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างจะค่อยๆขยับตัวไปในทิศทางที่ดีขึ้นแม้อาจจะมีปัญหาอุปสรรคอยู่บ้างแต่ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นก็ยังสามารถที่จะวางแผนคำนวณในการดำเนินงานหรือในการใช้ชีวิตและทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเข้าทางชาวลัคนาราศีพิจิกโดยที่จะมีลักษณะของค่อยเป็นค่อยไปไม่หวือหวา ซึ่งอาจจะเป็นปัญหาของชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นที่ช่วงเวลานี้แม้ว่าจะมีทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเติบโตในทิศทางที่ดีขึ้นแต่ก็ต้องแลกมาพร้อมกับการควบคุมอารมณ์การจัดการในเรื่องของการค้าขายให้ถูกต้องอย่าพยายามไปยึดติดหรือมีความเครียดมากเกินไปในการแก้ไขปัญหาค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจบางทีอาจจะเป็นเหมือนเส้นผมบางภูเขาที่อาจจะแก้ได้เพียงแค่ว่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลามากสักนิดหนึ่งก็ตามและนี่ก็คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกในครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี้ครับ